สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง FlukeKee_TH ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจ ค่าเงินบาทกับเงินกีบในประเทศลาว ซึ่งเงินบาทไทยนั้นได้มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนลาวเป็นอย่างมาก โดยปัจจุบันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเป็นเงินกีบ มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อเปรียบเทียบกับเงินดอลลาร์แล้ว การปรับอัตราแลกเปลี่ยนแต่ละวันของเงินบาทแทบจะแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ทำให้เศรษฐกิจในประเทศลาวและการลงทุนของคนลาวในสินค้า ทั้งอุปโภคบริโภค มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวลาว และด้วยเหตุผลนี้นะครับ ผมจึงสงสัยและได้หาข้อมูลเกี่ยวกับคนลาวว่าทำไมถึงใช้เงินบาทมากกว่าเงินกีบ ซึ่งผมได้เจอบทความบทความหนึ่ง ซึ่งเป็นบทความที่น่าสนใจที่ชาวลาวได้นำมาแชร์เอาไว้ พร้อมกับความคิดเห็นของคนลาว บทความนี้ผมก็ได้แปลผ่านระบบ และสรุปเป็นเนื้อความตามรายละเอียดไว้ดังนี้นะครับ ถ้าผิดถูกอย่างไรต้องขออภัยด้วยครับ บทความได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าจะพูดถึงปัญหา มันมีเรื่องเล่ามายาวนาน ซึ่งมีตัวละครตามประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ และอีกด้านเป็นเพราะเงื่อนไขสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจภูมิประเทศ ด้านประวัติศาสตร์นั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือราวพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบสาม สิ้นศักดินาสยามได้เข้ามายึดครองลาวเป็นเมืองขึ้นของพวกเขา เวลานั้นลาวยังไม่ได้ถูกตัดแยกออกเป็นสองประเทศ ลาวและ สิบเก้าถึงยี่สิบ จังหวัดของภาคอีสานทั้งหมดที่ขึ้นกับไทยในปัจจุบัน ประชาชนลาวในเวลานั้นไม่ได้มีเงินกีบเป็นของตัวเอง ในขณะนั้นประชาชนลาวได้ใช้เงินเบี้ย เงินกีบหัวหนาม และเงินรางวัลเป็นปัจจัยแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้า แต่ละปีบรรดาหัวเมืองน้อยใหญ่ของลาวได้ส่งส่วยข้าวของเครื่องใช้ ช้างม้า เงินกำนัลให้กับกษัตริย์ไทยเป็นจำนวนมากมาย และอีกอย่างหนึ่งสยามเป็นประเทศที่เจริญกว่าลาว พวกเขาสามารถผลิตของใช้สำหรับชีวิตประจำวันได้เอง มีธนบัตรเป็นของตนเอง เพื่อสะดวกในการจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจของไทยรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามาแต่เดิม ย้อนกลับไปว่าลาวเป็นเมืองขึ้นของไทยสมัยนั้น จึงมีความจำเป็นต้องใช้ข้าวของเครื่องใช้และเงินบาทไทยมาเป็นเวลายาวนาน ด้านสภาพแวดล้อมมาถึงปัจจุบันของพวกเราต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยมีความเจริญเติบโตอยู่ในอันดับกลางๆของโลก ด้วยเหตุผลนั้นลาวจึงเป็นประเทศน้อย พัฒนาช้ากว่าเขา เศรษฐกิจถดถอยฐานการผลิตไม่แข็งแรง ซ้ำชายแดนยังติดอยู่กับไทยตลอดระยะทาง หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งจำเป็นต้องนำเข้าสินค้าจากไทยเป็นอันดับต้นๆ เมื่อนำเข้าสินค้าจากเขา เขาจึงขายให้เราในราคาเงินบาทเพื่อไม่ให้ไทยขาดทุน เมื่อใดที่ลาวเรายังอยู่กับเศรษฐกิจการผลิตไม่แข็งแรง และยังนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ ถึงทุกวันนี้ ทั้งจะต้องขึ้นกับค่าเงินบาทและสกุลเงินต่างประเทศต่อไป เมื่อใดลาวแก้ไขปรับมาพึ่งพาตนเองและสร้างความแข็งแรงด้วยตนเองไม่ได้ เมื่อนั้นก็ยังคงจะต้องใช้เงินบาทและเงินต่างประเทศแทนกีบ เพื่อเริ่มให้เงินกีบมีค่าสูงขึ้น ด้านหนึ่ง ภาครัฐบาลจะต้องมีมาตรการเข้มแข็งในการหาทางเริ่มใช้เงินกีบให้แข็งค่าขึ้น ถ้าหากให้การใช้จ่ายแต่เงินบาทและเงินตราต่างประเทศ กระจายแบบเสถียรภาพแบบที่ผ่านมา จะมีอิทธิพลทางการเงินอย่างคับคั่ง อย่างคาดการไม่ได้ และรู้ค่าถึงเงินกีบว่าได้มายาก ถึงอย่างไรก็ตามพวกเราจะต้องเชื่อมั่นการนำพาของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความยุ่งยากด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะปัญหาน้ำมันแพง สินค้าราคาสูง อิทธิพลทางด้านเงินบาทในปัจจุบัน พร้อมกับคนลาวทุกคนจะต้องหันหน้าเข้าหากัน พร้อมยึดหลักความเป็นตัวของตัวเองในการพึ่งพาตนเอง ทุนตนเองและสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเองให้สูงขึ้น ตามแนวทางของรัฐบาลลาวให้ประสบความสำเร็จและเป็นจริง เมื่อนั้นประเทศลาวจึงจะหลุดพ้นออกจากการเปลี่ยนความคิด เข้าร่วมกับคนอื่นเชิดชูความเป็นเอกราชเป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้น คิดว่าเวลานั้นประเทศลาวจะเป็นประเทศอย่างแท้จริง ครับและนี่ก็เป็นบทความที่ทางเจ้าของกระทู้ได้เขียนบทความเอาไว้เกี่ยวกับการใช้เงินบาทแทนเงินกีบในประเทศลาว ซึ่งปัจจุบันภาครัฐบาลของสปป.ลาวนะครับ ก็ได้มีการจัดรณรงค์ให้คนในสปป.ลาวและประชาชนลาวทุกคนนะครับ หันกลับมาใช้เงินประเทศของตนเองเพื่อให้มีการหมุนเวียนและมีค่าเสถียรภาพสูงมากขึ้นครับ และเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นกับพี่น้องประชาชนลาวว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับปัญหาการใช้เงินบาทแทนเงินกีบ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เขาบอกว่าดังนี้ครับ เนื่องจากขาดการปลูกจิตสำนึกจึงไม่มีการส่งเสริมการศึกษาอย่างจริงจัง เขาผลิตเขาใช้ของเขาเขาเจริญขึ้น ในเมืองลาวใช้แต่เงินสุดท้ายก็แค่ลมพัดผ่านเอเชีย หยุดอ้างสิทธิ์เรื่องนี้มาดูกันว่าผู้นำจีนรัสเซียต่างจากประเทศของเราอย่างไร อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจในข้อความสุดท้ายนะครับว่าเขาหมายถึงอะไร เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ คนลาวท่านนี้เขาบอกว่า ไม่ส่งเสริมแรงงานที่ไปทำงานประเทศไทย มักเอาเงินไทยไปซื้อเสื้อผ้าลาว ทำให้เงินไทยหมุนเวียนในลาวได้ แต่ถ้ารัฐบาลให้อำนาจไทยต้องแลกเงินบาทเป็นเงินกีบจากธนาคารรัฐ ให้ใช้แต่เงินกีบ เงินบาทไทยจะไม่มีค่า ผู้หญิงเวียดนามมีเงินเดือนที่ต่ำกว่าประเทศของเรา แต่พัฒนาหาเงินหมุนเวียนในประเทศไม่ใช้เงินต่างประเทศ คนงานที่ไปทำงานต่างประเทศเอาเงินกลับประเทศ ไปแลกเป็นเงินสกุลเวียดนาม ดังนั้นคือปัญหาหนึ่งที่เงินโอนมาใช่หรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เพราะคนลาวสบายใจกับอะไรก็ได้ อย่าว่าแต่เรื่องเงิน แต่สมัยนี้พูดไทยผสมลาว เขียนภาษาลาวและเขียนกลอนเป็นภาษาไทย นี่คือคนลาว ความคิดเห็นคนลาวท่านต่อไปครับ การบอกรัฐบาลเป็นไปไม่ได้ เพราะเรานำเข้าสินค้าจากพวกเขาในขณะที่เศรษฐกิจของเรากำลังรุ่งโรจน์ โควิด สิบเก้า ทำให้โครงสร้างพื้นฐานของเราเติบโต ปัญหาสกุลเงินที่เรานำเข้ามามากกว่าการส่งออก การขาดดุลการค้า ความขัดแย้ง และอื่นๆ ทำการเคลื่อนไหวในราคาทองคำและดอลลาร์ รวมถึงเงินบาท ถ้าปรับราคาขึ้น เราต้องส่งเสริมการผลิตและป้องกันการส่งออก คนลาวที่อยู่ติดชายแดนราบรื่นกับประเทศไหนก็ชอบเอาเงินประเทศนั้นๆ เช่นบ้านหรือเมืองที่ติดกับประเทศไทยจะเอาเงินบาทไทยไปแลกเปลี่ยนการค้า ถ้าอยู่กับจีนเขาก็จะเอาเงินหยวนจีนไปแลกเปลี่ยนกับเวียดนาม เหมือนเอาเงินเวียดนามมาแลก สรุปจบคือมันขึ้นอยู่กับสภาพและฐานรากของพื้นที่ ความคิดเห็นคนลาวท่านต่อไปท่านนี้เขาบอกว่าต้องย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่อื่น ย้ายเมืองหลวงไม่ให้เมืองหลวงติดกับชายแดนไทย ความคิดเห็นคนลาวท่านต่อไปครับ ย้ายลาวไปประเทศไทยเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นคนลาวท่านต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ความยากจนไม่ได้ส่งผล ถ้าทำได้ อยากให้คนลาวหัดกินอาหารจีน แป้งนัว น้ำปลา หรือเรียนใช้เงินเวียดนาม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาประชด หรือว่าอย่างไรนะครับ ความคิดเห็นคนลาวท่านต่อไปท่านนี้เขาพูดสั้นๆว่า เหมือนพ่อของเราใช้มาตั้งแต่เกิด ประมาณว่าใช้เงินบาทมาตั้งแต่เขาเกิดก็ได้ใช้เงินบาทแล้วประมาณนี้นะครับ ความคิดเห็นคนลาวท่านต่อไปครับ ขนาดของมาจากจีนยังบอกว่ามาจากประเทศไทยเลย ความคิดเห็นคนลาวท่านต่อไปครับ เพราะสินค้าอุปโภคและอุปกรณ์เสริมส่วนใหญ่มาจากประเทศไทย พวกเขาไม่ได้เอาของของเราไป คือประมาณท่านนี้ความหมายก็คือแบบว่าสินค้าที่นำเข้ามาส่วนใหญ่เป็นสินค้าของไทย แต่ไทยไม่ได้เอาสินค้าจากลาวไปขายเลยนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เพราะความนิยมสินค้าจึงนำเข้าจากประเทศไทย และมีอีกหลายปัจจัย ครับ และความคิดเห็นนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นท่านสุดท้ายนะครับ ขนาดคิดค่าธรรมเนียมการแต่งงานยังคิดเป็นเงินบาทเลย ครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนชาวลาวนะครับ ที่อิทธิพลการใช้เงินบาท มีอิทธิพลมากกว่าเงินกีบในประเทศลาว ผมจึงได้คัดนำความคิดเห็นให้กับพวกเราได้รับฟังกันครับ ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ผม FlukeKee_TH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ